สวัสดีค่ะ 3 2 1 action เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในป่านะคะ วันนี้เราไปนัดกับพี่โชชิกันนะคะเราไปกันเลย ไปเร็วไปเร็ว ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจชิค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พอดีพี่มาทำอะไรที่นี่กันเหรอคะ พอดีพี่เนี่ย มา ดูในป่า ดูป่า เพราะว่าป่า มันมีสัตว์หลายชนิดครับ อุ้ยตกน้ำ <laughs> นะครับ เป็นป่าที่ ผมชอบอยู่ที่ป่าเพราะว่าป่ามันมีสัตว์หลายชนิดใช่ไหมครับ ผมก็จะได้ รู้ว่าสัตว์อันนี้คือสัตว์อะไร อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบ เป็น ป่านะครับ เฮ้ย ตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ใช่ครับ นี่คือตะกร้าของผมเองผมลืม แล้วอันนั้นคืออะไรเหรอคะ มันคือมดแดงครับมดแดง ครับ เหรอคะ ส่วนมดมันมี2ตัวใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ยไม่ได้โอเค อ๋อค่ะ แล้ว แมวอันนี้คือแมวอะไรเหรอคะ อุ้ย ฉันหายไปแมวตัวนี้คือแมวอะไรเหรอคะ ไหนครับแมวครับ มันคือแมวป่าครับ แล้วนั่นล่ะคะ มันคือหมีครับ หมีตัวเนี้ยชอบอยู่ในป่าคนนั้นครับ แล้วหมีตัวนี้ปีนต้นไม้ได้ไหมคะ ปีนได้ครับ อุ้ย หมีครับ ช่วย ปีนต้นไม้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คุณคุยกับสัตว์ได้รู้เรื่องด้วยเหรอคะ ใช่ครับ พอดีผมรักสัตว์มากเลยครับ หา ปีนต้นไม้ให้พ่อดูหน่อยนะ เห็นไหมครับ ว้าวเจ๋งสุด แค่นั้นครับได้แล้วครับ โอ้ดีมากเลยค่ะ นี่ก็คือใกล้จะเย็นแล้วครับ ไป ไปนี่คือเวลาใกล้จะเย็นแล้วพวกเราต้องหาอาหารก่อนที่เราจะมานอนเพราะว่า เราต้องหาอาหารก่อนแล้วก็มานอนใช่ไหมครับพวกเราไปกันเลย พวกเราจะไปตกปลากันนะครับ ปลาก็อยู่ด้านนี้นะครับ เฮ้ยทำไมเธอไม่ไปทางโอ้ฉันขอโทษหันด้านนู้นสิบัวแต่เอาไม่โอ้โห ได้พี่เด็กเฮ้ย กล้องนี่ตะกล้อง ใช่ครับแล้วก็เราจะมาตัดปาล์มกันเลย อ้าวแล้วไหนตกปลาล่ะ นี่ครับที่ตกปลาครับเราจะมาใช้ในนี่ตกปลากันเลยนะครับ ค่ะวิธีตบก็คือตบง่ายๆใช่ไหมคะ ใช่ครับเรามาตบกันเลยครับ อุ้ย นี่ก็คือปลาที่เราได้นะครับอุ้ยได้ปลาแล้วดีใจมาก ค่ะ แต่ หนูก็มีปลากระป๋องนะคะ อ๋อปลากระป๋องผมเอาไว้กินเองครับปลากระป๋องสำคัญจากผมมากเลย เพราะว่าถ้าผมไม่มีปลากระป๋องผมจะมีอะไรกินปลาไม่ได้เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ตกปลาได้ยากมากอันนี้คือครั้งแรกที่ผมตกเองแล้วได้ปลาตัวนี้มาวันแรกครับ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่โชชิ ครับ แล้วนั่นคืออะไรเหรอคะตัวนั้นน่ะ อ๋อนั่นคือตะกระรอกครับกระรอกเนี่ยตัวเนี้ยหัวโตและตัวเล็กครับ หัวโตตัวเล็กอะไรเนี่ย โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่ามาถามผมเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว โอ้ยน่าเสียงอะไรเหรอคะนั่นมันเสียงนกนะแล้วคุณรู้ได้ไงอาจจะเป็นเสียงหมีก็ได้ เสียงหมีไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ นั่นไงมันเป็นนกตัวนั้นนั่นเอง นี่ก็คือ ตกปลาให้มันเยอะๆนะครับไม่นั้นเราจะไม่มีของกินกันนะครับ เราก็ต้องรอให้มันขยับกัน ไม่ขยับแล้วผมจะได้ปลาตัวเดิมไหม ตัวเดิมคือครั้งแรกที่ผมได้วันแรกเลย แต่ส่งสมัย ลองสมัยนะไม่ลองสมัยว่าก็จะไม่ได้ นี่ก็ผมได้ของเต็มไปหมดแล้วนะครับแล้วผมก็จะไปถึงเวลาตอนเย็นแล้วผมก็ต้องไปหาอาหารเสร็จแล้วนะครับเช็คไปแล้วส่วนอันต่อไปผมก็ต้องไป นอนหลับหรือว่าไปหาที่พักคือเริ่มแรก ในป่าเราต้องมีทางพัก ไปกันเลยครับ คือผมขอเข้ารถก่อน ไม่ต้องเข้ารถนี่คะโอ้ผมขอโทษครับ นี่คุณผู้ชมคะพวกเราก็จะมาอยู่ที่ป่าแล้วนะคะ ใช่ครับที่นี่ก็คือแบบ บ้านก็คือแบบป่านะครับที่นี่ก็คือ เหมาะกับที่พักเลยพวกเราก็จะมาพักตรงนี้แล้วก็ก่อไฟตรงนี้ครับ อุ้ย ที่นี่ก็ไม่ควรนะครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ก็คือวิ่งถึงที่ได้แล้วนะคะ คือที่พักที่นี่ได้ไหมคะไม่แน่ใจแต่พวกเราต้องดูก่อนครับ ค่ะพวกเราจะเดินทางนี้นะคะ ใช่ครับ ไปไปอุ้ย หยุดก่อน อะไรเหรอคะ อุ้ยเมื่อกี้ฉันเผลอเอาไม้หล่น อ้าวบอกแล้วไงคะเอาใหม่เลยนะคะ ขอ นี่นะคะเราก็จะอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเดินไปเลยค่ะ อุ้ยชน ไปไปโอเคโอเค บ่อที่นี่ก็จะมีม้าหลายตัวนะครับตัวนี้คือกระต่ายพันธุ์ที่น่ารักมากที่สุดคือใครๆก็ชอบมันมากเลยนะครับ พี่ทุกวัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเดินกันเลยนะครับ ก็คือ ตอนนี้พวกเราแบบเหนื่อยมากนะคะเดินเป็นชั่วโมงเลยครับแล้วผมขอนั่งแป๊บนึงนะครับ วิแต่ตอนนี้ผมนั่งพับไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันถึง3 ทุ่มแล้วครับผมต้องรีบไปแบบ ยังไม่3 ทุ่มยัง ทุ่มหนึ่งอยู่เลย อ๋อ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พูดผิดก็ตอนนี้ก็คือทุ่มหนึ่งอยู่นะครับ ไปครับ เดินให้ได้ <gasps> ตอนนี้นะครับผมดีใจมากเลยเพราะว่าผมเจอที่พักแล้วนะครับ ใช่ค่ะ วันนี้คือโชคดีมากเราเจอที่พักจนได้ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลยนะครับใช่ค่ะ ที่นี้บอกกับที่พักเลยครับ ผมต้องก่อกองไฟก่อนนะครับก่อไฟง่ายมากเดียวผมขอก่อแป๊บนึงครับวางของทุกอย่างแล้วก็เก็บของทุกอย่างเลยครับ นี่นะคะมันมืดมากเลยเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมีไฟกันนะคะพวกเราก่อกองไฟ พวกเราจะก่อกองไฟก็ไม่ได้นะคะเพราะพวกเรามองไม่เห็นพวกเราก็ต้องใช้ไฟกันนะคะ 3 2 1 3 2 1 พวกเราได้ไฟแล้วนะคะส่องได้ทุกอย่างเลย ใช่ครับพวกเราได้ไฟแล้วพวกเราก็จะก่อไฟได้แล้วครับก่อไฟก่อนนะครับ ดึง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  โอ้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วค่ะวิธีก่อกองไฟก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ปิดไฟก่อน ตอนนี้พวกเราก็ต้องเก็บของแล้วก็ปิ้งย่างทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับ พวกเราก็ต้องเก็บของนะคะ ตอนนี้พวกเราก็จะมา กินขนมหรือว่ากินกับข้าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาทำย่างปลากันเลยนะคะวิธีก็ย่างก็ง่ายเลยครับ ปลาของเราก็จะอยู่ในตะกร้านี้นะครับ จะปลาตัวเล็กตัวน้อยยังมันไม่กินเพราะว่า อันเล็กอันน้อยเราจะมาเก็บเอาไว้กินวันอื่นนะครับ จะมาย่างกัน ย่างกันหน่อยว่าจะได้ดีนะคะย่างกันย่างกันย่างกัน นี่คือชั่วโมงกว่าแล้วครับเพราะที่ผมย่างได้นานมากคือแบบ ปลา ยี่ห้อตัวนี้หรือว่าปลาพันธุ์นี้มัน คือมันแบบเนื้อมันมีเนื้อหนังเยอะมากเลยนะครับ จนอุ้ยร้อนมาก <laughs> ร้อนมากเลยค่ะ ปลาพันธุ์นี้มันมีเนื้อหนามากจน มันอะต้องชุ่มกับไฟเยอะๆมันก็เลยต้องรอนานตอนนี้ก็เวลาตี 3แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้คือผ่านไปไวมากเรามากินกันเลยค่ะ ค่ะยำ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 เนี่ย ตอนนี้ผมเลือกกินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องทำที่พักหรือว่านอนกันเลยนะครับ พวกเราก็ต้องใช้เต็นท์กันนะครับ จะมาทำเต็นท์หรือว่าสร้างเต็นท์พวกเราก็ ทำเต็นท์แบบ เต็นท์กันนะครับผมจะใช้สีเขียวกันนะครับ คือชอบสีชมพูค่ะ พวกเราก็ต้องมีของแบบนี้นะครับผู้ชม ที่เราคบนอนเดี๋ยวเราจะมาทำกันแล้ว ไฟก็สำคัญนะครับเวลาเราไปปวดปัสสาวะปวดอุจจาระเราก็จะมองเห็นทุกอย่างนะครับ ใช่ค่ะ เราก็จะมา ทำที่พักสร้างที่พักกันนะครับ ใช่ค่ะพี่ โชชิค่ะ ครับ มานอนกันเลยนะ นี่ก็คือถึงเวลาที่เรานอนกันแล้วนะคะถึงเวลาที่เรานอน แต่ว่าพวกเราเจออะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นเหมือนแผนที่นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแผนที่จริงหรือเปล่าก็คือแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> จะมาลองเปิดดูกันนะคะ อ๋อมันเขียนบอกว่าที่นี่คือที่น้ำตกค่ะ คือยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องใช้นะคะแต่ตอนนี้หิวน้ำมากเลยค่ะ จะมากางเต็นท์นอนกันเลยนะคะ กางเต็นท์นอนกางเต็นท์นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ดึกมากแล้วนะคะเวลาต้องนอนแล้วล่ะ ลากะไปค่ะ อุ้ยเมื่อยแขนหมดแล้วถ่ายอะไรมากมายเนี่ยจะเอามาอัดลง YouTube ยังไง ก็ต้องอัดหรือเปล่าให้ชักเขาอัดไปอ่ะ โอ้ยอัดตั้งนานฉันไม่ต้องนอนแล้วไม่ต้องหลับไม่นอนอัดทั้งวันฉันจะได้นอนไหมเนี่ยฮะ แต่พวกเราอัดเราจะมีลงใน YouTube ไหม พวกเธอเนี่ยทำไมไม่อัดเองอ่ะโอ้ยเมื่อยมือไม่แค่ไม่แค่ว่ากล้องต้องนานมากเลยจัดโควิด รีบๆนอนกันเถอะนอนกันเถอะเนาะ โอ้ยเมื่อยแขนอย่ามาโวยวายตอนดึกเลยตอนดึกมันกล้องโอ้ยแค่นี้ฉันเมื่อยมือแล้วฉันยกมือขึ้นฉันจะไปหลอกว่าเธอ กลางนั่งนอนดีกว่า What ฉันขอนอนเต็นท์ได้ไหมไม่ได้ฉันเป็นผู้หญิงค่ะต้องนอนพื้นคนเดียวฮะ ฉันต้องนอนตรงนี้ แล้วถ้าฝนมันเม็ดลงมาแล้วฉันจะนอนยังไงอะ ฮะ ฉันขอนอนตรงนั้นได้ไหมเธอมีผ้าห่มแล้วทำไมเธอไม่นอนตรงนี้ โอ้โห โดนเม็ดฝนขึ้นมา โดนใส่หน้าฉัน แล้วฉันจะนอนยังไง <laughs> ลำบากอยู่คนเดียวทำไมฉันต้องเป็นตากล้องนี้ นอนดีกว่า นอนหลับเลยตามใจเธอชอบ โอ้ย นอนไม่หลับเลยเฮ้ยเม็ดฝนหล่นมานี่นาโอ้โห โอ้ยหลับดีกว่าตี 4แล้ว อุ้ยปวดขี้ ขี้ตรงไหนเนี่ย โอ้ยอยากกวนคนหลับได้ไหม โอ้ยคนนี้ก็ตั้งใจหลับคนนู้นก็หลับยังสนิทโอ้ยแต่กล้องลำบากเหลือเกิน ไฟดีกว่า ไฟเผาไม่เสร็จเลย โอ้ยหิว โอ้ยแปรงฟันแล้วเนี่ย ปวดฉี่ปวดขี้ต้องขี้ให้ได้ ขี้ที่ไหนดีเนี่ย โอ้ยนี่ โอ้ my god ที่นี่หวังว่าจะดีนะ ขี้เลย เฮ้ยขี้แต่ละโอ้ยโล่งหน่อยเอ้าไม่มีทิชชู่โอ้ย ขอโทษนะจ๊ะเสื้อจ๋า พี่ขอเช็ดก้นหน่อยนะ พี่ขอเช็ดตูดหน่อยสักนิดนึง อิ๊วน่าเกลียดซักผ้าดีกว่า คนไหนซักตัวนี้ โอ้จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ซักเสร็จแล้วก็มาเก็บกันเลย แค่นี้โอ้ยแล้วขี้เหี่ยวอีก แต่กล้องนี่ลำบากจริงๆนอนหลับดีกว่า อุ้ยตื่นได้แล้ว โอ้ก็นะ กด อ๋อสำหรับวันนี้ก็คือเช้าแล้วนะคะไฟก็ดับไปใช่ไหมคะใช่ครับ โอ้ยเสร็จแล้วเหรอแต่ฉันต้องถ่ายอีกแล้วสิลำบากจังเลยตากล้องนี่ เก็บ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  เก็บของก่อน เพราะฉะนั้นถ้าไฟดับแล้วเราก็ต้องมาก่อไฟกันนะครับ ตอนนี้ไฟก็ดับอีกสงสัย วิธีแรกผมก็ต้องใช้อันนี้นะคะส่องกับ ดวงอาทิตย์หรือ พระอาทิตย์นะครับส่องเลย ส่องส่องส่องเปิดไฟแล้วก็ค่อยๆส่อง มันได้แล้วนะฮะมันใช้วิธีทริคได้ดีมากเลยครับ โอ้ย โอ้ยกี่โมงเนี่ย 5:30ละโอ้ บายบายกันเถอะบาย บายค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืม คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับบายบาย บายค่ะ บายเนาะ บายนะคะพี่ โชชิ บายครับ บายค่ะอันนี้บายจริงๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบายบายถ้าใครอยากไปเที่ยวป่าอย่าลืมดูคลิปนี้ด้วยนะ บายบาย แต่กล้องนี้ลำบากจริงๆใช่ โอ้ย